ผู้หญิง ห้า แบบที่ผู้ชายทนแทบจะไม่ได้นะคะ จริงๆสิ่งนี้ต้องต้องอยู่กันระยะหนึ่ง อยู่กันพักหนึ่งอะหลายเดือนอะหลายปีอะคุณถึงจะเข้าใจว่าอ่าโอเค ไม่ไหวและอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆมันจะมีอยู่หลายเหตุผลเหมือนกัน แต่ครูเกรซยกมาให้แค่ สี่ห้า ข้อนะคะ ไว้ให้เราได้ ลองนึกดูซิว่าเอ้ยมันเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่านะ ที่บางทีผู้ชายขอลดสถานะกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคนะ อันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงที่ control ซึ่งครูจะบอกว่าเรื่องของการ control นะ บางทีผู้หญิงเราไม่รู้ตัว หรือบางทีเราเราเผลอเราเป็นโดยที่แบบเราเป็นห่วงเขาเราหึงเขาเรากลัวว่าเขาจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะออกมาในรูปแบบของพฤติกรรมที่ control เขามากเกินไป เช็คว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เช็คอินมาดูซิถ่ายคลิปมาดูหน่อยอยู่กับใครถ่ายรูปมาดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นการ control ทั้งหมดถ้าเกิดเราเราเจอผู้ชายที่เขาไม่ได้แบบเป็นคนที่ร้ายกาจนะคะ เขาก็จะรู้สึกอึดอัดว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เชื่อใจทั้งที่เขาพยายามทำดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เชื่อใจอันนี้เขาจะรู้สึกอึดอัดได้แต่ถ้าเกิดเราเจอผู้ชายที่กะล่อนหน่อยใช่ปะ <laughs> อันนั้นก็สมควรโดน control นะ <laughs> ต่อมาข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงที่ใช้จ่ายเกินตัวอ่ะบางที เรามีรายได้ห้าหมื่นเราใช้เงินหกเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยอ่ะที่เหลือไปเอาที่ไหนเอาจากผู้ชาย บางทีเขาก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ manage เรื่องเงินเราไม่มีอนาคต เก็ตไหมคะแล้วบางทีเราไปเจอผู้ชายที่เขาคุณภาพหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเฮ้ย จะฝากเงินฝากทองให้กับคนนี้ได้หรือเปล่าจะให้คนนี้ดูแลธุรกิจได้หรือเปล่าจะให้คนนี้ดูแลครอบครัวได้หรือเปล่าเขาก็คิดไปไกลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงใช้จ่ายเกินตัวเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้สึกทนไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูนานๆเนาะกว่ากว่าจะเห็นจุดนี้ดูนานพอสมควรนะคะ อ่ะต่อมาข้อสาม ผู้หญิงที่เราเราชอบเรื่องอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุให้คุณเลิกรากันได้เยอะเหมือนกันเพราะว่า เรื่องแบบนี้มันกระทบหลายอย่างถูกไหมทั้งหน้าที่การงานทั้งเรื่องของการเงินในครอบครัวใช่ไหมคะเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นคนที่ขาดวินัยไปเลยพอเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้หรือเรื่องการเคารพการให้เกียรติต่างๆมันจะหย่อนยานลงไปหมด เก็ตไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครูเกต อยากจะให้ทุกคนลดลดลงบ้างนะคะบางทีเนี่ยสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปจากเราก็ได้และ อาจจะไม่พูดตรงๆอาจจะหาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อมาเป็นข้ออ้างในการเลิกรานะคะ อ่ะต่อมาข้อที่สี่ผู้หญิงที่มี mindset แบบ negative คิดลบ นะคะ คนคิดลบเนี่ย เราจะสื่อสารออกมา แบบหลายๆแบบนะ ไม่ใช่แบบเดียว เช่นเราอาจจะเป็นคนที่พูดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีเสมอ อันนี้คือคนที่ negative ใช่ไหม หรือนั่งคุยกันเนี่ย เราก็จะดึงเรื่องคนนั้นคนนี้เข้ามาในบทสนทนาทั้งที่จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย หรือบางทีเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ในห้างสรรพสินค้า คนไม่รู้จักกันแท้ๆ บางทีก็เอาไปพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม มันจะมีความ negative อยู่ หรือเวลามีเรื่องมีปัญหาอะไร เรามักจะให้คำปรึกษากับคนของเราในเชิง negative แล้วมันทำให้ ท้อกันไปใหญ่ รู้สึกหดหู่กันไปใหญ่ แทนที่จะได้รับแรงบันดาลใจกลับกลายเป็นรู้สึกกดดันขึ้นมาแทน เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่ห้า ผู้หญิงที่ใช้เสียงโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคุยกันดีๆก็ได้ แต่เราเลือกที่จะใช้เสียงก่อนอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัด เหมือนอย่างที่ครูเกรซบอกในในคลิปอื่นๆ ก็คือว่าบางทีผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้อยากจะ มามีปัญหากับเรา เพราะเขารู้สึกว่าเขา สูญเสียความสงบ นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการที่จะทำให้เราเงียบคือเขาจะเป็นฝ่ายเงียบ <laughs> แต่บางที การเงียบของเขา เราก็ยิ่งได้ใจโวยวายเขาไปอีกว่าเขาไปอีก มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดจังเลยอะที่จะอยู่ที่ตรงนี้ เข้าใจไหม อันนี้คือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะทนไม่ได้ เก็ตไหมคะ หรือบางทีเราเป็นคนที่ชอบพูดแทรกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็ เป็นการเก็บความรู้สึก แต่ว่ามันอาจจะไม่พูดตรงๆว่าเธออย่าพูดแทรกได้ไหม ฉัน ฉัน ฉันทนไม่ได้ ให้ ให้เขาพูดเสร็จก่อนได้ไหม แล้วเธอค่อยพูดออกมา <laughs> แต่เขาไม่พูดตรงๆหรอกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคุณจะเสียใจนู่นนี่นั่น แต่พอเราไม่รู้ตัวเนี่ยค่ะ เราก็ยิ่งทำใหญ่ไง เรายิ่งจะเป็นหนักขึ้นมากกว่าเดิม มันหมดเสน่ห์ เข้าใจใช่ไหมคะ มีนักเรียนในคลาสของครูเกรซปรึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกันว่า พอเวลาผู้หญิงเขาเป็นคนที่โวยวายในเวลารวดเร็วยังไม่ทันมีอะไรก็คือใช้เสียงโวยวายไว้ก่อน หรือว่าเป็นคนที่ชอบพูดแทรกในบทสนทนาหลายๆ ครั้ง มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากที่จะมีแบบ something กับผู้หญิงคนนี้เลยอ่ะ มันหมดเสน่ห์ มันมันขาดความ เอ่อเขาเรียกฮอร์โมนที่กระตุ้นในเรื่องแบบนั้นขึ้นมาเลย เก็ตไหมเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันคือ เอ่อห้าแบบที่ผู้ชายเขารู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกหนักนึกออกใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกหนัก เรื่องแบบนั้นมันก็จะค่อยๆหายไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ใจผู้ชาย อยากจะรักษาคู่ชีวิตของเราไว้นะคะ แล้วก็อยากจะสร้างเสน่ห์เนาะ ให้คนของเราเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าการอยู่กับเราเป็นความสบายใจ เป็นความรู้สึกปลอดภัย เป็นสถานที่ เป็น เป็น เป็นที่ที่มีความสุขอะ ให้มาเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะ คอร์สนี้ครูจะสอนให้พวกคุณเข้าใจว่า เวอร์ชั่นที่มัน work สำหรับความสัมพันธ์คืออะไรบ้างนะคะ และเวอร์ชั่นที่มันไม่ work คืออะไร จริงๆเรื่องของ จิตใจมนุษย์อะครูเกตว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะ เพราะมนุษย์เนี่ยค่ะเขาแค่เห็นภาพ หรือเขาแค่ได้ยินคำไม่กี่ประโยคคำบางคำเขาจะตีความในหัวของเขาไปไกลมากเลยค่ะ เขาจินตนาการไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เข้าใจธรรมชาติข้อนี้ของมนุษย์มากๆ ถ้าเกิดเรามีความรู้นะคะ บางอย่างเราจะเงียบปากซะ บางอย่างเราจะเลือกที่จะไม่พูดซะดีกว่า บางอย่างเราจะแก้ไขตัวเราเอง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรามันไปได้นะคะ แล้วก็ไปได้สวยด้วย คุณรู้ไหมหลายคนน่ะรักคู่ชีวิตของตัวเองมากนะ หลายคนน่ะไม่สามารถที่จะลืมกันได้เลยอะต่อให้มีปัญหากัน แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไรรู้ไหม การสื่อสาร เรามีการสื่อสารที่ผิดเวนะคะ เราใช้วิธีการแบบเหมือนมวยวัดอะ นึกออกไหม <laughs> คิดว่าเขาจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ฉันรู้สึกสิอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะหยั่งรู้ขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่สื่อสารออกมา ถ้าเกิดเราเราเราสื่อสารแบบผิดๆ เขาก็เข้าใจเราผิดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งต้นที่ตัวเราให้ถูกนะ ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก แล้วก็ต้องการที่จะ พัฒนาตัวเองอ่ะสื่อสารให้เก่งเนี่ย คุณคุณควรที่จะมาเรียนคอร์สแบบนี้ เพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ ครูเกตมั่นใจว่าถ้าคุณนำไปใช้นะ ชีวิตรักของคุณอ่ะจะราบรื่นขึ้นมาเยอะเลย มันจากที่บางคนแบบอึมครึมกันอยู่อ่ะ มันก็กลับกลายมาเป็น ความแบบโลกสีชมพูได้โดยไม่ยาก แต่คุณต้องลงมือทำ เก็ตไหม แล้วก็มีอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเข้าเรียนก็คือคอร์สฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็น คอร์สนี้น่าเรียนมากนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าเรียนคอร์สนี้คุณควรที่จะได้เรียน ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นหรือกำลังหาคนรัก หรือกำลังแบบ มีปัญหากับชีวิตคู่นะคะ เรื่องของการครองเรือนนะ คือเรื่องของของการที่คุณต้องทำความเข้าใจมากๆเลย เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เราไม่สอนกันเรื่องแบบนี้นะคะ ครอบครัวของเราก็ไม่สอน อาจจะใช้วิธีการสอนแบบที่เขาเขาเขาทำกันมา แต่บางอย่างมันมันเข้ากับเราไม่ได้ไง บางอย่างมันไม่ work กับความสัมพันธ์ของเราเลยอะเข้ามาเรียนคอร์สนี้คุณจะได้รู้ว่าปัญญาแห่งความรักคือมีอะไรบ้าง ครูเกตได้รวบรวมเอ่อเกี่ยวกับหลักการนะคะ ปัญญาแห่งความรักที่กูรูระดับโลกเขาได้รวบรวมไว้นะคะ ให้กับพวกคุณทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ข้อ ซึ่ง คุณจะตื่นรู้ในเรื่องของความรักมาก คนที่มีปัญหากันนะคะ ก็ควรจะมาเรียนคอร์สนี้ แล้วทั้งภรรยาสามีควรจะได้ฟังคอร์สนี้นะ คือคุณจะลดการหย่าร้างไปได้เยอะมาก มันมีวิธีคิดที่บางทีเรานึกไม่ถึงนะคะ ที่มันทำให้เป็นปัญหาคาราคาซังกันอยู่ แค่คุณเข้าใจหลักการแค่นี้เราก็สามารถที่จะ รักษาครอบครัวของเราไว้ได้นะคะครูยกตัวอย่างให้นะในเรื่องของคอร์สปันฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็น หลายคนที่มักจะคิดว่า เมื่อเราคบกับใครอะ เราเผื่อเลือกไว้ แต่เราไม่บอกเลิกคนคนที่เราเผื่อนะก็คือเอาง่ายๆคุณมีสองสามสะพานให้เดิน เมื่อไหร่ที่สะพานนี้ไม่ work แต่ฉันไปสะพานที่สองเมื่อไหร่ที่สะพานที่สองไม่ work ฉันไปสะพานที่สาม โอเคปะซึ่งความคิดเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเกิดในคนที่ กำลังจะแต่งงานหรือกำลังคบหาดูใจกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่อยากซีเรียสกับใครเราก็จะเผื่ออ่ะทีนี้พอมาถึงบทที่คุณคบหากันจริงๆคุณตัดสินใจแล้วว่าเอาคนนี้แหละ แต่ก็ยังเผื่อไว้อีก ยังยังเขาเรียกว่ายังหล่อเลี้ยงคนอื่นไว้อีกให้ให้เขารู้สึกว่าเออคุณยังแบบคุณยังไม่มีใครนะอะไรเงี้ยคบเผื่อเลือกเหยียบเรือสองแคม ครูจะบอกให้นะความคิดลักษณะแบบนี้นะคะ กูรูในเรื่องของความรักระดับโลกพูดไว้ว่า เป็นความคิดที่ล้มเหลวตั้งแต่แรกเลย คุณจะล้มเหลวกับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะเพราะความคิดเป็นการสร้างสะพานให้กับคุณหลายๆอันอะ มันคือความคิดที่ว่าคุณไม่ตั้งใจที่จะจริงจังกับใครเลย โอเคไหมแต่เมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจว่าฉันมีแค่สะพานนี้สะพานเดียวให้ฉันเดินนะ เป็นยังไงเรามีสะพานเดียวแล้วอ่ะเรามีตัวเลือกเดียวแล้วอ่ะฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อให้การอยู่กับคนคนนี้ work ให้ได้ เห็นไหมพอวิธีคิดมันต่างกันปุ๊บการกระทำของคุณจะแตกต่างหมดการที่คุณจะหาวิธีการการที่คุณจะหาข้อมูลการที่คุณจะสนอกสนใจเขา ตั้งใจที่จะดูแลเขามันมันจะแตกต่างกับคนที่สร้างสะพานไว้หลายๆอัน นะคะอ่ะอันนี้แหละสอนไว้ในคอร์สฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็นและครูมั่นใจว่าทุกข้อที่ครูเกรซให้จะเป็นความรู้ที่มีคุณค่าสำหรับคุณในการหาคู่ชีวิตมากๆนะคะอ่ะ ราคา <laughs> ของคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะโปรตอนนี้ครูเกรซให้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ และสำหรับคอร์สฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็นนะคะรับโปรเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครอยากได้คอร์สไหนติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะหรือใครที่สนใจอยากรับเป็นแพ็คคู่นะคะครูเกรซจะให้ราคาพิเศษเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็คือรับไปเลยสองคอร์สนะคะเจอกันในคอร์สออนไลน์นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครูเกรซด้วยนะบ๊ายบาย